วีดัด สวัสดีนะจ๊ะ น่าสงสัยว่า มาทำอะไร ตรงนี้ แล้วเอารถหมอมาทำไมนะครับผม คือตอนนี้ ผมได้ย้ายมาเล่นที่เมือง Mocca นะฮะ ก็เมืองก็ใหญ่พอสมควรครับผมแต่วันนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ผมเพิ่งมาวันแรกด้วยแหละ ค่อยศึกษากันไปเหมือนเอเดนน่ะ พูดแล้วก็คิดถึงนะเอเดน <sighs> อย่างว่าแหละ มีพบก็ต้องมีจาก มันอยู่ในความทรงจำของเราไปตลอดนะครับผม เอเดน คือที่ผมวางแผนไว้นะ ผมจะ เล่น roleplay เนี่ยให้ครบ ทุกหน่วยงานคือ 1 ผมเป็นช่างแล้ว เป็นจนแบบน่าจะเรียกว่าหัวหน้าช่างได้ เป็นหัวหน้าช่างได้แล้ว ต่อไปเป็นหมอ ผมก็น่าจะเป็นสักแพทย์ก็พอแล้วมั้งเนอะ แพทย์ชำนาญการก็พอแล้ว ก็น่าจะถึงที่สุดแล้ว แล้วก็จะเป็นตำรวจจนได้ถึงผบ.เลย นะครับผม ไม่แน่นะ ที่เอเดนปิดไปก็อาจจะชวนคนในเมืองมาทำเซิร์ฟกัน มีอยู่ด้วยกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็หาเมืองเล่นพลางๆไปก่อนนะ ไม่เชิงพลางแล้ว ก็ศึกษาไปด้วย โอเค ก็ วันนี้อยู่ใน Mocca นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ทำอะไรดี วันนี้มาเก็บ อะไรเนี่ย เฮิร์ตมั้ง อ่านว่าเฮิร์ตปะ หรือว่าเฮดปะ ตัว D หรือตัว B ไม่รู้ มองไม่ทัน ตัว B นะ ตัว B เป็น เฮิร์บ หรือฮีทปะ ไม่รู้อะ สักอย่าง เก็บไปทำยาหมอนะ โอเค คือในการที่เราเป็นหมอเมืองนี้นะ เดี๋ยวผมอธิบายกฎคร่าวๆให้ฟัง ก็เป็นหมอเมืองนี้นะผม มันจะไม่เหมือนเมืองอื่นตรงที่ว่าเมนูแอดมินนะฮะ คือปกติการที่เราเป็นหมอเป็นหน่วยงานเนี่ย คือเมนูแอดมินเนี่ย เรากดปั๊บเราใช้ได้เลยนะ ประมาณเมนูหน่วยงานประมาณนั้นอ่ะ แต่ Mocca เนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับ คือ สมมติเนี่ย ผมกดเมนูอันนี้ขึ้นมาไหม เมนูพยาบาลปุ๊บเนี่ย ชุบชีวิตผู้เล่นเนี่ย มันจะบอกว่า no player อะไร บลาบลาบลา คือผมต้องใช้ med kit ในการ รักษาหรือว่าชุบผู้เล่นนะฮะ โอเค ผมเต็มแล้ว ผมจะไปแล้วนะ กดล็อกรถก็ต้องเปิดอันนี้มา กด โอเค ขึ้นรถ สตาร์ทรถกดตัว U โอ้ นี่แผ่นดินมันไหวหรือผมกระตุกวะเนี่ย เป็นตลอดเลยย้ายเมืองทีไรกระตุกทุกที เดี๋ยวเรากลับ โรงพยาบาลกันครับผม โอ้โห โรงพยาบาลโอเค เดี๋ยวเป็นว่าผมจะ ตัดไปตอน เรียกว่าอะไรอะ ตอน ถึงโรงพยาบาลเลยนะโอเคครับผม จัดก่อน <coughs> โอเคครับผม กลับมากันอยู่โรงพยาบาลแล้วไปค้ายากัน คาบยานี่นานป่ะพี่
อะไรนะ
คาบยานี่นานไหมครับ
อ่ะขออีกทีสิ
คาบยานี่นานป่ะพี่
เอ่อมัน100 วิอ่ะเท่าที่ผมนับดูอะ
อ๋อโอเคครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม ในตอนนี้เรามาคาบยากันก่อนเดี๋ยววันนี้เรารับเคสสักเคสหนึ่งก็พอแล้วมั้งหรืออาจจะไม่รับวันนี้ผมค่อนข้างง่วงตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า นะครับ
อาเจกอาเจก
ว่าไง
จะมีคนมาสอบหมออะ
คนไหน
น่าจะเป็นคนเพิ่งเข้าใหม่เนาะ
เดี๋ยว
อาเจกเขาบอกเขาเพิ่งบินมา
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ผมว่า
เขาอยู่โรงพยาบาลแล้ว
โอ้น่าจะเสียงดังพอควร
แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูให้
โอเคเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ ตอนนี้50แล้วดูไปเรื่อยดูไปพลางๆแล้วกันผมง่วงตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร ง่วงจริง โอ้ยคลิปนี้อาจจะไม่นานเหมือนทุกคลิปนะครับอาจจะไม่ถึง15 นาทีด้วยซ้ำมั้ง ได้คลิปสักโอ๊ย ขอโทษครับขอโทษ น่าจะคลิปสัก10 นาทีได้แหละมั้ง วันนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวดูกันแป๊บนึงผมตัดจบไปเลยนะครับ
ปกติอะผมจะเป็นคนสอบแล้วผมเป็นคนรับแต่ว่าไอตัวคำสั่งไอตรงนู้นอ่ะหลังห้องอ่ะมันบั๊กแล้วผมก็เลยทำไม่ได้ผมต้องให้แอดเข้ามาแอดยศให้
โอเคพี่ เดี๋ยวมีเคสเข้าผมขอลองสักเคสนะพี่
หมอครับ
ได้ได้มียายังอ่ะ
มีนะพี่ 12 อัน
หมอครับ
โอเคก็นั่นแหละ
หมอครับ
ถามอาเจียนเลยก็ได้
ฮัลโหล
ว่าทำอะไรยังไงอาเจียนฝากดูหมอคนนี้ด้วยนะ
เออ ตีไปเนี่ย
ได้ถามให้แล้วแกว่า
ครับผม
เดี๋ยวขอมาเดี๋ยวมาเอาหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บยา
เดี๋ยวรอไอ้แกแก้สคริปต์ก่อนเดี๋ยวจะบอก
สงบสติ
ไม่นี่คุยแล้วเขาบอกให้ไปกรอกแบบฟอร์มมากรอกแล้วไงต่อวะ
กรอกแล้ว กรอกแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกให้
อ่า คุยให้เลยเพราะนี่กำลังกรอกอยู่
เดี๋ยวมีเคสเข้าผมขอรับนะพี่
หมอหมอ หมอ
เดี๋ยวไปเองแป๊บนึง
แกไปไอ้รับเคสอยู่อะ
อาเจียนมียาเท่าไหร่
มี12ให้ไปช่วยไหม
ผมไม่มียาเดี๋ยวมารอเลเบลก็ได้
ให้ผมไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่มารอชุบอะ น่าจะมีไม่รู้ดูก่อนมาเตรียมไว้ก่อนเผื่อมีเหตุ
ผมยืนโรงพยาบาลให้ก็ได้พี่
ถ้าไม่มีก็ โอเค
เดี๋ยวอีก10 นาทีผมไปแล้วนะพี่
โอเคครับ
โอเคครับ เอ้า ไอ้เหี้ยลืมว่าอัดคลิป กูก็นั่งเงียบตั้งนานเลย คุณผู้ชมครับ ผมขอตัดจบตอนนี้นะ คือวันนี้ไม่น่ารับเคสหรอก ผมง่วงจริงๆ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ EP 2 Mocca ซีเรียส roleplay ครับผม สวัสดีครับ